ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดี everyone นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้พี่ใบอยู่ที่ Community Garden นะคะเพื่อนนี้เนาะ เราจะให้มาดูผักนะเพื่อนเนาะ นี่เนาะอ่า พอดีพี่ใบทัก อ่า เจ้าหน้าที่ที่เขาทำสวนที่นี่นะ ว่าผักกวางตุ้งเนาะเพื่อน แกจะมาตักให้พี่ใบนะเพื่อน เออ แกจะมาตัดผักให้พี่ใบนะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ เพื่อนเขามาตัดอันยอดกวางตุ้งให้นะเพื่อน นี่เนาะ โอ้ย ใจดี พี่น้องเพิ่นตัดยอดกวางตุ้งให้พี่ใบนะ โอ้ that's really good thank you thank you very much
You want the whole, would you like a whole one?
can can grow like this keep to keep the seed
This one? Yeah, do you want this one?
Yes, please pull them off.
The whole lot?
Yeah, and I grow I'm go to grow and keep the keep the seed you know
Yeah.
Oh, thank you very much. อ๋อ
You hold that for a sec.
นี่เพื่อน เอาทั้งต้นด้วย ทั้งต้นด้วยไปให้ปลูกนะคะ อุ้ย thank you thank you very much
You're welcome. Have fun.
thank you นี่น้องเพื่อน มาเบิ้งผักกาดนี่เพื่อนๆนี่เนาะ ผักสลัดนี่โอ้งามหลายพี่น้อง นี่ผักกาดเขียวปลีนะเพื่อนๆนี่เขียวนะผักกาดเขียวนี่เพื่อนอยากกินขั้นสม เอาไปขั้นสมดูป้าสุดยอดเลยเพื่อน เมื่อกี้ขออันกวางตุ้งเขาได้แล้วเพื่อน อันนี้ผักกาดเขียวบ่กล้าขอแหมพี่น้อง นี่ อันนี้ผักสลัดผักสลัดนี่ป้าโทงามหลายเพื่อนป้าดงามมากมันอยู่ที่ดินพี่น้อง มันอยู่ที่ดินนะคะ นี่ นี่นี่เพื่อน เพื่อนๆนี่คือดอก อ่า ผักกะหล่ำปลีนะเพื่อน นี่กะหล่ำปลีแบบนี้อ่ะอ่า อร่อยเพื่อนผักกะหล่ำปลีนะคะเพื่อนกะหล่ำปลีแบบอ่อนไม่ใช่แบบพันแข็งนะเพื่อน นี่เนาะสุดยอดที่นี่คือ Community Garden นะคะ พอดีพี่ใบมา มาอบรมพี่น้องมามาอ่าด้วยนี่ทำหุ่นไล่กาด้วยนะคะ ที่นี่ก็มีหุ่นไล่กาด้วยพี่น้องหน้า eggplant นะคะ พี่น้อง eggplant นะคะ น่าจะเป็นมะเขือม่วงนะนี่ น่าจะเป็นมะเขือฝรั่งนะ พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่สุดยอดเลยเพื่อน โน่นโน่นโน่นให้ชมให้ชมนะคะ แตงกวาแตงแตงแตงน่าจะเป็นแตงลามแตงกวานะเพื่อน แตงนะคะ พี่น้องเจอผักกาดเขียวนะคะผักกาดเขียวเนาะ
Lettuce. That looks like
สุดยอดนะคะ This one
it's unusual.
I'm I'm looking for this one and go to get from the reject or burning.
Is that a, a lettuce or a cabbage?
The wombak
No, that's lettuce.
wombok
Oh, Chinese
Chinese,
Chinese
Chinese
cabbage.
cabbage.
cabbage, and, and this is
Yeah.
It's a taste nice.
what?
I like it.
So that's a cabbage.
No, that looks like lettuce. Oh, no.
No, it's not lettuce. No, it's
One,
Yeah.
wombok.
oh.
This is a Chinese cabbage. See that?
Yeah, I can see
Yeah.
See, see, yeah.
that now. Yeah.
And this one is
Yeah.
the lettuce.
Yeah.
Oh, it's cold good stand.
Oh, it is, isn't it?
Yeah. เนี่ย เพื่อนจะไปซื้อเนี่ย
Where's Mum gone?
อื ม
Oh, she must be waiting for
It's good. Mm. Community cycle อืมพี่น้อง เบิงเบิงเบิงเมื่อกี้ถ่ายถ่ายรูปกลุ่มแล้วนะคะ ถ่ายภาพหมู่ไปแล้วเนาะเพื่อนเนาะเออ พี่ใบกำลังจะกลับบ้าน อืมชื่อผักต่างๆนะต้นหอม หอมหัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่หุ่นไล่กานะคะ หุ่นไล่กา
Spice up your life with chili.
Yeah. I got a lot of a lot of chili to uh,
Yeah, me too.
uh, flow on the cloud, and I will keep the
Yeah, yeah.
the plant.